อ่าต่อไปนะครับเป็นการป้อนเนื้อนะครับ จะสังเกตว่าเนื้อเริ่มต้นที่นี่นะครับ ห้องที่เนี่ย ห้องที่มันมีเริ่ม ตรงนี้นั่นเองนะครับ I start a joke นะครับ ก็วิธีป้อนเนื้อนะครับ เฮ้ยอะไรนะ Control L Control L นะ เนื้อ C Control บวก L อ่า Control L นะครับ อย่างนี้ก็คือการคลิกโน้ตแรกเนื้อแรกก่อนนะครับ Control L ใช่ไหมครับ มันก็จะมีไฟกระพริบด้านล่างของเมโลดี้นี้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ I I ได้ I แล้วนะครับส เนี่ย start ตัวนี้นะครับ ก็ เลื่อนเอ่อคลิก space bar หนึ่งทีนะครับมันจะเด้งมาที่ ส start space bar หนึ่ง space bar หนึ่งทีนะครับ มี S ด้วยนะครับ S space bar หนึ่งทีอ่ะอ๋อไม่ถูกไม่ถูก เอาใหม่นะครับใหม่ใหม่ อ่าต้อง space bar ให้ตรงนะครับ I start it a joke โน้ตต่อไปนะครับ wish นะครับ wish ตัวนี้นะตรงตรงนี้ไหมเนี่ย W H ทำไมต้องโจทย์เพลงนี้เพลงฝรั่งด้วยนะครับ ยากใช่ไหมบางทีหาไม่ค่อยได้พิมพ์เท่าไหร่เนาะ start draw O world cry ไม่ต้องขีดก็ได้ไหมหรือว่าขีด อ๋อมันขีดนี่เป็นอย่างนี้ cry cry เอา ถ้ามันหลุดไปแล้วนะครับก็สามารถดับเบิลคลิกที่เนื้อก่อนนะครับ I N G มี บ่ได้ อันนี้เวลาเรานะครับ I แล้วก็เนี่ย มันเป็นคำร้องบ่ได้เป็นคำร้องที่เอ่อเป็นเสียงเอื้อนนะหรือว่าเสียงยาวของเสียง I อย่างเดียวนะมันก็จะแล้วก็ space bar ยาวๆไปหา ตำแหน่งนะครับ อยู่นี่ดิสตรงนี้ใช่ไหมครับ ดิสนั่น N C that the joke นะครับ What's on me มี O โหเลยนะ O H นะครับ ไปเรื่อย no แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวกด escape สองทีไว้ก่อนนะครับอันนี้คือโน้ตที่เราพิมพ์จาก โน้ตเนื้อนะครับ มันอาจจะ ลายลายตาหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะซ้อนๆค่อยจัดก็ได้นะครับอ่านี่คือ โน้ตและคอร์ดนะครับ อืม อ่าต่อไปเนื้อ เนื้อต่อไปนะครับ เนื้อเนื้อใต้ใช่ไหมครับเนื้อโน้ตเนื้อที่สองนะครับ ยังไงเนาะ ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมแล้วนะ แล้วมาจัดเวิร์กช็อปแล้วก็ลืมแล้วนะ ไม่ใช่ไว้นะครับ ปกตินะครับถ้าลืมผมก็จะโทรหาลูกศิษย์นะครับซึ่งเราก็ได้เชิญมาเป็นวิทยากร ตอนที่เราจะ จัด เหตุการณ์ปกตินะครับแต่ว่าตอนนี้ วิทยากร มาไม่ได้นะครับมาต้องกักตัว ก็ยังไงดีก็จัดอย่างนี้ครับอ๋อนี่ไง ถ้า lyric หรือว่าเนื้อร้องนะครับเนื้อร้องที่สองเนี่ยให้กด Ctrl Alternate L ใช่ไหมครับเมื่อกี้ Ctrl L ใช่ไหม Ctrl Alternate L เนื้อเนื้อสองเป็นอย่างนี้นะครับ Alternate บวก L อีกทีนะครับ ขี้เกียจพิมพ์เนาะ เนื้อสอง เนื้อสองนี่คือเนื้อภายใต้บรรทัดที่สองนะครับ Ctrl Alternate L เป็นอย่างนี้นะครับ กดที่โน้ตที่จะใส่เนื้อนะครับ Ctrl Alternate แช่ไว้กด L นะครับ มันก็จะมี cursor กระพริบภายใต้เนื้อแรกก่อน มันก็จะเป็น I พิมพ์ต่อไปครับ Started to cry which start the whole world. Oh, large watching. Oh, if I didn't only ตำแหน่งต้องดูดีๆนะครับตำแหน่ง ผมพิมพ์ไวขึ้นเพราะว่า อาจจะเชี่ยวชาญบ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้า ยังไม่เชี่ยวชาญต้องดูดีๆนะครับมันอาจจะเหลื่อมโน้ตเหลื่อมอะไรกันนะครับ ดูตำแหน่งดีๆนะ จุดมา โอเคครับ escape สองทีก็ได้นะครับ ก็เป็นดังนี้นะครับโอ้โหลายมากนะครับวิธีการเนี่ยไม่ให้มันทับกันก็อาจจะเลื่อนนะครับ นะครับคลิก คลิกทิปที่ เส้นบรรทัดห้าเส้นนะครับเลื่อนขยับ เพื่อจะได้ดูว่าเออมันไม่ทับกันนะอย่างเงี้ยครับนี่คือโน้ตที่เราผลิตขึ้นมา แบบโน้ต record นะครับ คลิปต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของการใส่เครื่องหมายที่จำเป็นนะครับในโน้ตนี้